สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับกับซาไก Channel ครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กับฉากข้างหลังครับเถียงนาซีอ่า ของซาไก่นะครับ อ่ะมื้อนี้ครับสิมารีวิวให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันครับผม ก็คือมื้อนี้นะครับสิมารีวิวตุ้มปลาขาวลานนะครับ ที่ลูกค้าได้สั่ง มานะครับสามลูกนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเอามารีวิวให้เบิ่งก่อนลูกหนึ่งนะครับ เพราะว่า อ่าพ่อใหญ่เพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วครับ อ่ะมื้อนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวสิมาบอกหลายๆอย่างนะครับอ่ามาแล้วก็มารีวิวที่ อ่าลูกค้าสั่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะครับเพิ่น ได้สั่งอ่าเอาง่านำนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนั่นนะครับ เดี๋ยวผม อ่าสิมา รีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นสั่งอิหยังไปแหน่นะครับ ผมไป ครับผม นี่ก็คือ อ่าตุ้มลานนะครับ หรือว่าตุ้มปลาขาวนะครับ ที่ลูกค้าได้สั่งนะครับ อ่า งานก็ เนียบครับพี่น้องครับ เป็นงานของพ่อใหญ่นะครับ อ่าเพิ่นเฮ็ดมาผมก็เลย เอาลงขายให้เพิ่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่างาน ละเอียดงานสวยครับ นี่ อ่านี่ครับปากกะ สิเป็นแบบนี้นะครับข้อมัน อ่าบาง อ่าบางช่างนะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบบ่มีข้อนะครับ อ่า นี่ครับ ก้น อ่าเราใช้ไม้ไผ่บ้านหรือไม้ไผ่เอ่อไม้ไผ่ตรง นะครับสาน นะครับ เพิ่นสิลนไฟอย่างดีครับพี่น้อง ลนไฟกันมอดให้ นี่ครับ งานดีงานสวยครับผม นี่ครับฮอยลนไฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่าลูกค้าท่านนี้เพิ่นสั่งแบบใดนะครับ อ่า เปิดออกนะครับข้างใน ผมสิ ลูกค้าท่านนี้นะครับเพิ่นสั่ง นี่ครับพี่น้อง นี่คืองาสำรองครับ งาสำรองเฮาสิเก็บไปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า สิเก็บมียางรัดให้นะครับ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นไอ้ พร้อมเอาไปติดตั้งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ไปฮอดนะครับ ไปฮอดเฮาก็แกะ แกะตัวนี้ออกครับ แกะยางเส้นนี้ออก อ่า แกะยางเส้นนี้ออกนะครับ เฮาก็มาขี้ออกครับ มาเอาออก ตามลายมันนะครับ นี่พี่น้อง มันสิเป็นลักษณะแบบนี้เด้อ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สายตัวนี้คือสำหรับ สำหรับที่เราเอาไว้ไอ้ไว้งานไว้ตั้งไว้ตั้งงาลานนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไม้นี่ ไม้ตัวนี้ที่เขาพันเสือกไว้ให้นี่ มันสิคือทางหน้านี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เด้อ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ ไม้ตัวนี้ อ่า พอเราเอาออกมาจั่งซี้แล้วนะครับ อ่า มันสิมีวิธีตั้ง อ่า เอา บอกผิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> มันสิมีวิธีการใส่ง่าอยู่นะครับ ในคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวผมสิ อ่า เอาลิงก์ลงให้เบิ่งนำนะครับ ตอนผมสานแล้วก็ อ่า วิธีใส่ง่านะครับ อ่า เบิ่งตามนั้นก็ได้นะครับผม <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ครับ อ่า ง่าตัวนี้นะครับ สิซ้ำกันเบิดคุเบิดคุลูกเด้อพี่น้อง เอาเอาไปก็สามารถเอาไปใส่ได้เบิดคุคุอันนะครับ อ่า พ่อใหญ่เพิ่นสิพับให้เฮาไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เพิ่นสิพับไว้ให้เรียบร้อย เอาไปเฮาก็เอาไปอันนั้นเลย นี่ครับ ลักษณะการที่เฮาสิใส่เนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือสายที่ผมบอกนะครับ สายตั้งง่ามัน ตัวนี้ครับ เราก็สิมาไขว้กันแนวนี้นะครับ ไขว้กันแบบนี้ นะครับ นี่ ตัวนี้มันก็สิสำหรับตั้งนะครับ นี่ ใส่ง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมถิ่มลิงก์ช่อง YouTube ผมนะครับ ลงไว้ให้เบิ่งนะครับ วิธีติดตั้งเนาะ วิธีเก็บครับ ตัวนี้พอเราออกมาสินะครับ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ วิธีเก็บเราก็ หวบสองอันนี้เข้า เอาลงมาจั่งซี้ครับ สายตัวนี้ก็มาไว้นี่ครับ นี่ แล้วก็มัดครับพี่น้อง นี่ครับ มัดเลยครับ อืม นี่ครับ เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็สอด ล็อกไว้จั่งซี้ นี่ครับ เป็นเซตนะครับ อ่า <coughs> อ่า มีลูกค้านะครับ เพิ่นขอมาว่า อ่า ง่านี่ขอเป็นแบบ น้อยๆนะครับน้อยๆเรียวๆ อ่า นี่ครับ นี่ครับน้อยๆเรียวๆแบบนี้ นี่ครับผม อ่า ก็เลยจัดตามคำขอนะครับผม ไปสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อ่า ติดต่อกันเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไว้ แล้วก็ อ่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ แปด หก ห้า ครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ เนาะ ศูนย์ หก สอง ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สี่ อ่า ติดต่อกันเข้ามาสอบถามได้นะครับ หลังนี้นะครับ บางคนก็สิถามว่าราคาเท่าใด หลังนี้นะครับ หลังใหญ่ๆเลย ผมขายบ่แพงนะครับ ผมขายบ่แพง บางช่องเพิ่นก็สิขายแพงอยู่ แต่ว่าช่องผมขายบ่แพงครับ อ่า หลังใหญ่ๆงามๆแบบนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่ หกร้อยรวมส่งครับ แต่ว่าง่านี่ก็ร้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่า บ่รวมง่าเด้ ง่าก็ราคาต่างหากครับผม อ่า ไปหรือว่าไผสิสั่งเอาแต่ง่าก็ได้ครับ ง่านี่ผมร้อยหนึ่งรวมส่งครับผม อ่า นี่ครับ งานสวยๆเลยครับผม นี่ ไปสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ผมรับสายตลอดครับผม อ่า บางเทื่อผมบ่ว่างก็ติดงานนะครับ เพราะว่าผมทำงานประจำเนาะ สิได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ อ่า แต่ว่าช่วงเที่ยงจั่งซี้กับยามแลงนะครับ เลิกงานสี่โมงครึ่ง อ่า จั่งติดต่อกันเข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่าสิทักทางไลน์มาก็ตอบได้ตลอดเวลาอยู่ครับ แต่ว่า อ่า ถ้าโทรมาก็บางเทื่อก็อาจจะบ่ได้รับสายนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับผม เอา ไปสนใจครับ อีกรอบนะครับผม งานดีฝีมือเด่นนะครับ อ่า นี่ครับ ให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผม นี่ นี่ครับ ทางพื้น ทางนี้เพิ่นก็ขอบให้อย่างดีครับ นี่ ขอบแล้วก็มีตัวล็อกพร้อมเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นสิล็อกสอดมาจนสุดพี่ครับ สุดคอมันเลยนะครับนี่ ตัวไอ้ที่เพิ่นล็อกให้นี่นะครับ บ่มีหลุดครับผม อ่า นี่ครับ เพิ่นสิล็อกให้อย่างดีเลยครับเนี่ย อ่า อ่ะ ไปสนใจก็ทักกันเข้ามาครับ เมื่อผมก็สิเฮ็ดตามคิวแหล้วครับ นี่ลูกค้าท่านนี้นะครับ สั่งอยู่สามลูกนะครับ กับง่าอีกสาม อีกสามอันนะครับ แล้วจากลูกค้าท่านนี้แล้วนะครับ ก็มีอีกอยู่สองนะครับ อีก อีกคิวหนึ่งนะครับเพิ่นสั่งอีกสองนะครับ อ่า ก็เอาตามคิวครับผม ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ อ่ะ มื้อนี้ก็หวังว่า อ่าพี่น้องคงสิ ถูกอกถูกใจนะครับ กับ ตุ้มปลาขาว(ลาน)นะครับ สวยๆ อ่ะ มื้อนี้ซาไกก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ อ่าอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับซาไกนำนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับ อ่า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ